แล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านที่มารับชม ตอนนี้อยู่ในเกม อะไรก็ไม่รู้ โหลดมาเล่นๆ โอเคงั้นก็ถึงเวลาเริ่มเกมกันเลยนะคะ โอเค ตอนเริ่มเกมนะคะ จะคล้ายๆกับโปเกมอนนะคะ มีคนว่าเลยนะว่าเลียนแบบโปเกมอน อืม เราจะเลือกเป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อว่า ใช่ไหมมันน่ะ อืม เสร็จ จากการ อันนี้ก็จะให้ตั้งชื่อคู่แข่งของเราเช่นกัน ชื่อว่า บลูไป อืม โอเค เราก็จะได้เริ่มเกม เขาให้เลือกตัวนะคะ เราจะเป็นแมวธาตุไฟ เพราะมันน่า น่าเกลียดมาก โอเค ถึงเวลาเริ่มเกม ตื่นเต้นมาก อย่าให้เหมียวชาแนลมาดูจังเลย เย่ เริ่มเกมก็จะสอนก่อน เราไม่สน อืม อะไรเนี่ย โอเค อืม โอเค แล้วก็จะเราลงไปข้างล่างดีกว่า อะไรอะ อะไรวิ่งขึ้นมา อืม เราไม่เข้าใจ ลาลาลา อย่าออกไปนอกบ้าน อุ้ย ใครอะ อันนี้ อ่านไม่ออกสักอันหนึ่ง โอ้ เรามี เรามีบทบาทเยอะ โอเค ใจเย็น เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกเลย อืม โอเคค่ะ เจอ อืม อะไรอะ พี่ยัง พี่ยัง ต้องเดินไปก่อน ต้องเดินตาม ต้องเดินตามแน่ๆเลย เชื่อฉัน มันเดินเองไหมเนี่ย นั่นไง จริงด้วย โอ้โห นี่ครั้งแรกที่เดินแบบถูก โอ้ให้เงินมาด้วย ขอบคุณมาก ให้ เอช พี ด้วย โอ้โห อ้าว นั่นไง คู่แข่งเรามาแล้ว มาทำไมวะ เอา ท้าสู้เฉย มาเริ่มโดนท้าสู้เลย อืม โหโปเกบอลสีม่วงอี โอเค เขาปล่อยตัวอะไรมา โอ้ธาตุพืชเออธาตุไฟเออ จัดการจัดการมันลูก นอ เอาอีกทีหนึ่ง เขาสอนเล่น หรือว่าเขากดเองนะ โอ้โห เวลอัพ อือหืออือหืออ่านไม่ออก เอออ่านไม่ออกสักอันหนึ่ง นั่นแพ้เดินหนีเลย สวยหน้า ได้เงินเพิ่มอีกโอ้โห เรารวย อะไรเนี่ย สอนเรา เหมือนจะให้ save นะ โอเค save ก่อนน่าจะให้ save มันแหละ เอาเป็น yellow one แล้วกัน เริ่มเลยนะโอเค อืม กำลัง save ตอนแรกอ่านไม่ออกว่ามันคืออะไร โอเค save ละเข้าพุ่มไม้ก่อน ตัวอะไรเนี่ย อุ้ย ว่าชื่อว่า ของผมไม่หมดเลย อืมมาตัวอะไรอยากรู้ ปล่อยมา อืม นอน นอน โอ้เอาไฟไปกิน เห็นลูกศรขึ้นต้องมีต้องมี power อืม ทางนี้ไม่ตายนะ บอกทางนี้สูงจัดการ อ่านไม่ออก โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว แมวโดนโจมตีแมว แมวเรียบร้อยตาย เกมนี้ถือว่ามันเหมือนกันลองไปดาวน์โหลดกันดูได้นะคะ อืม นะ <laughs> ไปละได้เงินมาหนึ่งพันร้อยเอง เจอตัวอะไรอย่างนี้ได้ไง อ่ะเจอ โม โอ้ย แต่ภาพมันสวยดีนะ เอ๊ะตัวนี้คุณคุณเอาธาตุไฟไปกิน ทำไมเหมือนมันดูมันจะกัดนะ โอ้เหมียวของเราเหมียวของเราคืออะไร เอาลูก แม่อ่านไม่ออก ลดลดทีละหนึ่ง อืม ดูแมวเรา ยังหาผมสีเหลือง ไม่ใช่ดิ ผมไม่หาผมสีเขียวยังหาเขาไม่เจอเลย ของน่าจะอยู่แถวนี้ อืม เราหาเธอไม่เจอ น่าจะยังไม่มีตัวอะไรโผล่มั้ง น่าจะเป็นเช่นนั้น อาจจะ พูดถึงแม่งก็มาเลย เดี๋ยว โมดูซิตัวอะไร โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันของมีโปเกมอนด้วยเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อืม เปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยน จับเหรอ หนีดีกว่า อ๋อ เล่นอย่างนี้นี่เอง เริ่มแหลกๆแล้ว อืม ตามไล่เก็บของ ดูซิมีอะไรบ้าง ใครอ่านไม่ออกก็มาดูในคลิปนี้ได้นะ เราก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน ทะลุไม่ได้ โอ้ น่าจะไปทางนั้นแหละ เดี๋ยวต้องระวังผู้ชายคนนี้ด้วย ใส่หมวกซะงดงามเลย ไม่รับไม่ไม่เอาของละ ให้เกมมันจบๆไป ทางนี้มีทำแม่ง โอ้ ชัดเลย กลับเลย อืม อ้าว ถึงเมืองแล้ว เมืองอะไรอ่ะ อ้าว เมืองเดิมป่ะนี่ ฮึที่ไหน อีกคนเล่นนี่แหละงง อ๋อ โปเกมอนเซ็นเตอร์ หัวตื่นเลย อ้าว ผมเขียว เอามาถูกกันเหรอเนี่ย อ๋อ ตรงนี้คือที่รักษา โอ้โห ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว โอ้โห แล้วคนตรงกลางนี่มีไว้ทำไม อ้าว ขึ้น ขึ้นเครื่องหมาย ทำภารกิจอะไรอีก อุ๊ย คนนั้นขึ้นอะไร อ๋อ ให้ภารกิจมาซื้อของ หรือเปล่า อ้าว เอาได้ ได้ อี พี เฉย อุ้ยได้โปเกบอลด้วย ยืด เอาละครับ เราคุยให้กันจบๆไปเลย และคุณนายก็เดินหนีไปต่อ ฟิว คุณนาย เออ ถึงเวลาเล่นตัวเองแล้ว เอาน่ารักมาก แต่ไม่เหมาะกับชื่อเลย โอเค ทำการ สำรวจเมือง อืม ที่นี่มันช่าง มีแม่น้ำ มีไว้ทำไม ยิมอยู่ไหนนะ หายิมไม่เจอ ต้องการจะไปท้าดวลยิมอยู่นี้ อืม บ้านรกร้างมาเลยเธอ ทีวีมีทุกบ้าน ทำไมในโปเกมอนมันไม่มีทีวีแบบนี้มั่ง และไฮเทคด้วย ในเกมนี้ไฮเทคมาก โอ้ เอ้ย อีหมอนี่ อีหมอนี่ใคร อีคนเดิม อ่ะ ไม่ให้ไป เดี๋ยวต้องคุยกับคุณนายคนนี้ เอ๊ะ มันไม่ให้ไปวะ มันจะต้องมีแผนอะไรบางอย่างในนี้ ตรงนี้มันมีความทะแม่ง เดี๋ยวนะ อี อี เดี๋ยวพูดไปพูดมาบัง เดี๋ยว เกือบพูดแล้ว โอเค อืม เฮ็ดยังนี่ ห้องแลบเหรอ เอาห้องแลบมาทำไมอ่ะ ห้องบนภาษาอะไรก็ไม่รู้ ต้องหาไอ้คนผู้หญิงหัว หัว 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 หัวเขียว หัวเขียว ต้องหาคุณนาย คุณนายก็ช่างเดินหายไปเร็วจริงๆ ต้องสำรวจทุกบ้านฮะ คุณนาย ไปอยู่ไหน หรือไปอยู่ไส งงกับคุณนาย เอ้ย น่าจะอยู่ในป่านะ เขาน่าจะสอนเราจับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินไปดูดิ อืม คุณนายคะ นั่นไง จริงๆด้วย โอ้โหย กูจะหาเองเจอมันนานขนาดไหนเลยนะ นะ ไม่จับได้ไหมตัวนั้นนะ ไอตัวเขียวๆ ตัวน้ำตัวน้ำเงินน่ะ ไม่เอาได้ไหม นี่ไง โอ้โห อ๋อ เขาจะจับให้ดู เกือบไปละ น่ารัก อุ้ย เธอปล่อยหมีน้อยมา ไม่เหมาะกับเธอนะ เฮ้ย เธอจะเอาธาตุพืชอะ เธอ เธอให้ฉัน ทำไมเธอต้องให้ฉันกดด้วยอะ เธอกดเองก็ได้นี่ เห็นไหม เขาบอกว่าเลือดมันน้อยแล้ว ช่วยการจับนะคะ ปาโปเกบอลไปหนึ่งลูกค่ะ ใช้เลยค่ะ ปาไปแล้วก็ลุ้นนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า เอาได้ด้วย เฮ้ย ตกใจ ไม่ ไม่มีดุกดิกด้วย ไม่เหมือนในเกมโปเกมอนเลย ฉันเป็นคนติดโปเกมอนเนี่ย แล้วนี่มาติดเกมอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้ค่ะมันคืออะไร อีผมแดง ทำแม่งจริงๆ เขาบอกให้ตามคุณนายไปแน่ๆเลย คุณนาย อ่ะ ทางนี้แน่ๆเลย รอก่อนนะจ๊ะคุณนาย ฉันจะไปหาเธอนี่แหละ เอา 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 อย่าเสียงดัง คุณนาย คุณนายเขาไปไหน สวยละ น่าจะไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์อีกแล้ว ไปนักหนาไหม อืม เข้าไปแป๊บ ไม่มีนี่ คุณนายก็ไม่ได้อยู่ในนั้น หายไปไสไหนเนี่ย อืม หา หาเธอไม่เจอ เธอไปหลบอยู่ที่ไหนนะ ตัดคลิปไว้หนึ่งนะคะ จะได้หาเขาเจอได้ไว ในที่สุดนะคะ เราก็รู้แล้วว่าให้มาหาใครนะคะ มาหาพี่ที่บ้านเรานี่ ไหนก็มาถึงแล้วนะ รถ ไปอะไรไปไหน ให้ไปไหนอะ ให้ลุยตามมาใช่ไหม ปิดสปีดเท้าแล้วกันนะ ไปไหนนะ ต้องตัดอีกแล้วใช่ไหม อืม ให้พาคุณนายเดินไป อืม ทำไมวิ่งไม่ได้ คนอ่านไม่ออกก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะตัดคลิปแป๊บ โอเคนะคะสรุปว่าให้มาที่ถ้ำนี้ หรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เพื่อ เพื่อ โอ้ย วันนี้ถึงขั้นตายก็ได้เลย อืม โอ้ย ทนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวตัดคลิปก่อน สรุปแล้ว ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ เพราะหาเบาะแสอะไรไม่เจอเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายเออเหนื่อย